ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพอกันกับทองวันนานาอีกแล้วครับ มื้อนี้ลุงวันสิพามาหาปลาครับ มาหวานแหคือเก่าครับ มาหาปลาน้องสาครับหมานโมหมานกับมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
บาทนี่
โอ้ย บักใหญ่เลยเง่าไปน้ำปลา คักหลาย
ความโยน กูบอกเลยพอเด้อ
โยนขึ้นมาติล่ะ
แต่ว่าปลาคอบ่ได้มันดอก
ปลาดุก มาหักเงียงบ่
มันหักเงียงซ้ำกัน การห้าวแห่ขึ้นภูเขานี่เข้า ปล่อยเฉย
มันทางปีนมาเออ เขาเอิ้นปลาในท้อง
เออ
อ่าอ่าปล่อยปล่อย
ไอ้กันแล้วอยู่แจมมัน ผีไล่น้ำมันแยงสุดมือพุ่นเด้อมือนั่น
เออ
ห่วยแหอะไรอยู่นี่นี่ ยังว่าพี่เพิ่งวันยังว่าพี่ แหโว้ยบาค่ะ
เย็นบ่ เอาเบิ่ง
ยอดแล้วบ่
มีตูบมีตับบ่ ปึงปังกับบ่มี มิตรจีรี
ลายปูดแล้ว
เป็นการสอนแยง เอาปลาโตครับ มาลุ่นปลาโตนำกันว่ามีบ่มีครับมีบ่มีครับ เต้นละครับเต้นละครับ เต้นละครับเต็มทีบเลยครับ <laughs>
โอ้ยใครคน
ดีกว่าวานแหครับ
ไปยังล่ะ
สอนเอารุ่นในรุ่นกว่ากันครับ รุ่นนำกันอีกครับพี่น้อง รุ่นให้มันได้ปลาคอครับ รุ่นปลาช่อนครับ โอ้ยแล้ว มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องเป็นการหากินอยู่ทงอยู่หน้าครับ อยู่โขกอยู่ปลาครับพี่ได้โขกได้ปลาครับ
ไปเยอะกูมาเจอจ่อง งางหงากลาย
มาลุ้นน้ำกันอีกเถอะครับ ลุ้นน้ำกันอีกครับว่าสิมีตัวครับ ข้างนี้ซ่าแล้วข้างนี้ซ่าแล้ว
เว้ยหน่วยฟ้าว
บปึงเลยวะ มิดจีรีเลย
แม่โคแม่ยัง
ลุ้นน้ำกันอีกครับลุ้นน้ำกันอีกว่าสิมีตัวบ่ครับ ตัวใหญ่ๆตัวน้อยๆบ่ลุ้นครับ งานบ่ได้รุ่นอยู่ รุ่นอยู่ตัวหนึ่งรุ่นอยู่ตัวหนึ่ง
โอ้ย
ขาวออกแล้วขาวออกแล้ว
เอ็นมาออกมาหมด
เอาเอาขึ้นไป
มาหมุนทางกูพี่ยืนอยู่เขาออกนี่เลย
โอ้
ออกมันออกโหลด ยังไรอยู่หรอก
เต็มแงงอยู่ใบไผ่ใบไผ่เต็มแงง เหลือตัวเดียว
ไม่ล่ะ
ไม่เอานะ
การห่าวแหครับ บ่ได้งุ่มครับ ขี้คานงุ่มครับห่าวอโรดครับ มีบ่มี ลุ่นน้ำกันครับพี่น้อง พอจักตัวอยู่บ่มีจักตัวอยู่บ่
โอ้คือคือเสีย
นั่นเด้นั่นเด้
เอกอยู่
เออเอาหยวกน้ำเนี่ย
นี่ก็ปล่อย
เออปล่อยมันตัวตัวแดงๆ แต่ละปลานิ่นตัวนั้น อ่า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  มาส้มบรรยากาศกินข้าวครับ ว่านแหเมื่อกี้นี่ก็ต้มปลาครับ
เมืองครับ
ต้มปลาก้อยปลาครับ
เมืองครับนี่ก็ล่าง
อันนั้นน้ำเงือกครับ มีน้ำเงือกน้ำพร้อมครับ
เอามึงก็ถามเจ้มึงอยู่น้ำ มึงหากินเขาเลยนะเว้ย
เรื่องที่อิ่ม
อืม ไอ้ก็บ่ได้ขึ้นดอกยังกระดาษ